นี่ไงอุ้ย
ไม่ได้แค่นอก
นี่ไงมันต่อยได้แล้วเอาไปฝั่งทนเลยเพื่อนไปเอาเว้ยเอาเว้ยของเตยมาเว้ยของเตยมาเว้ยของเตย เอาเว้ยอุ้ยเยอะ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  อุ้ยเยอะฝั่งทนเยอะจัดเฮ้ยเจ๊
ทำไมวะ เอ้ยมึงนอนห้องไหนวะเพื่อน
นี่นอนห้องนี้นอนห้องนี้เลยเอ็งจะเอาเหล็กหรือเอาเอ็นนะสองตัวนี้ นี่โดน เกมเนี้ยมันต้องฟาร์มของเพื่อนเราเป็นเด็กหน้าใหม่เข้ามาเนี่ยเราต้องอยู่นิ่งๆก่อนการที่จะเป็นรุ่นใหญ่ได้เนี่ยต้องอยู่เราต้องแบบอยู่ให้เป็นก่อนฮะ
ถืออะไรอยู่วะ ไม่มึงดูแบบถืออะไรวะเนี่ย
ตามมานี่ของพวกนั้นเอาไว้ครับตรงนี้เห็นไหมคนยืนเยอะๆนี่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 ไอ้เฟรมดูนี่นี่ของชิ้นนี้คือของทำมีดนี่คือชิ้นหนึ่งแล้วก็ครับมาชิ้นสองชิ้นสามนี่ตามนี้
ดู
นี่คือของที่มึงต้องไปหามาแล้วมึงก็ต้องเอาของพวกเนี้ยมาทำเป็นมีดนี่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 
เคยดู
นี่นี่ไอ้เฟรมนี่ของมึงเห็นปะนี่มีด อยู่นี่บ้านเล่มหนึ่ง ใช่นี่แหละของทำมีดแต่ว่าการที่จะหาของทำมีดได้เนี่ย
เออ
หนึ่งคือวิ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 เฮ้ย
เพื่อนมันแทงกัน ทำไม่ได้เหรอวะ
ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธเพื่อนเรายังไม่มีอาวุธเอ้ยเอ้ยเอาไปของเตยเอาไปของเตยแทงฝั่งทน ไล่ไปไล่ไปไล่ไป อย่าให้ฝั่งทนมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากินข้าวเนี่ยเราก็จะได้ของมาฟรีๆเพื่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจะมีของที่เราจะได้มาแบบฟรีๆ นี่ไงอุ้ย
ไม่ได้แค่นอก
นี่ไงมันต่อยได้แล้วเอาไปฝั่งทนเลยเพื่อนไปเนี่ยมึงเห็นป้าหมัดอะ
เออเจอ
มึงลองคลิกที่หมัดเพื่อนมีไหม
เฮ้ย
นี่แหละต่อยได้แล้วฝั่งทนฝั่งทนชื่อไม่นั่นฝั่งของเตยนี่ฝั่งทนอยู่หลังเรา
โอเค
เอาเว้ยของเตยเว้ยเร็วๆเพื่อนเรามีเวลาชั่วโมงนึงที่เราจะได้ต่อยของเตยไอ้ต่อยฝั่งทนอุ้ยฝั่งทนฝั่งใหญ่ว่ะ
เจอกู
อุ้ยฝั่งทนโคตรใหญ่อะเอ้ยแล้วฝั่งทนก็ต่อยกันเองเว้ย ฝั่งทนก็ต่อยกันเองเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยของเตยมาเว้ยของเตยมาเว้ยของเตย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยอุ้ยเยอะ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 อุ้ยเยอะฝั่งทนเยอะจัดฝั่งทนเยอะจัด
ทำไมวะ
ฝั่งทนเยอะจัด
มาดิวะไอ้เหี้ย
มาดิ
สุกุนะเหรอ
มาดิ
สุกุนะเหรอ
สุดนะ ไอ้เฟรมมันขี้โกงมันมีสองคนอุ้ยไอ้เฟรมวิ่งไอ้เฟรมวิ่งมันมีมีดไอ้เฟรมวิ่งหนีมานี่เฟรมวิ่งหนี
กูโหราชานะไอ้สัตว์ ต่อยกูไม่ได้หรอกกูอยู่ฝั่งแม่งอะไรมากูจะเป็น spy เองแค่
เฮ้ยแต่มึงต้องระวังมีดหายแล้วมึงไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยกูได้ยาว่ะเก็บยาฝั่งมันได้
ใช่เหรอเนี่ยวะไอ้ได้ของมันต้องคาเพื่อนอุ้ยอุ้ยไอ้เฟรมหนี
เอาแทงมันนะ โอ้โห
อุ้ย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  อุ้ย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 เชี่ยอุ้ยเชี่ยมันเอาสุดไอ้เชี่ยมันเอาสุดไอ้เชี่ยมันเอาสุดไอ้เชี่ยมันเอาสุด
แล้ว
ไอ้เชี่ยมันเอาสุดไอ้เชี่ยมันเอาสุดของเตยช่วยด้วยของเตย
ขโมยยาต่อเลยเฮียนี่
ไอ้เชี่ยมันเอาสุดกูไอ้เชี่ยมันเอาสุดกูไอ้เชี่ยมันเอาสุดกูไอ้เฟรมมึงกลับมาก่อนเร็วเพื่อนมึงกลับฝั่งของเตยก่อน
แทงกู
จีโดนแทงโดนแทงกูโดนแทงกูโดนแทง พักกินข้าวเย็นไอ้เชี่ยแต่กูโดนแทงอะกูกลับไปกินข้าวเย็นไม่ได้อะกูมีหนุ่มฝั่งอันนี้อยู่กูมีหนุ่มฝั่งของเตยอยู่ มาช่วยกูหน่อยได้ไหมวะกูโดนแทง
เพื่อนกูโดนปิดประตูว่ะ
เปิดดิเพื่อนเปิดแล้วหนีมาเชี่ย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 อุ้ยจะฝั่งทนมันมากินของ
กูวิ่งไปไหนไม่รู้เนี่ยมั่วซั่วเลยนะ
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะขอแวะไปดูหน้าฝั่งทนหน่อยดิ กูมีหมวกทหารไปด้วยนะไอ้เชี่ยแล้วมึงอยู่บ้านมันอะนะไอ้เชี่ยแม่งก็รอเนี่ยไอ้เฟรม
มึงกลับมาบ้านคลองเตยแล้วเพื่อน
เอาเหรอโอ้โหกูคิดว่ามึงอยู่ฝั่งทนกูวิ่งไปหาฝั่งทนเนี่ยฟาร์มของก่อน
อ่าใช่เหรอกูอยู่คลองเตยแล้ว
เจอกันหาฟาร์มของก่อน
ไม่ไม้กวาดอยู่ไหนวะ
ไอ้นี่ไง broom อะ broom อะ BROOM อะ broom อะ
ทาง item
กดที่จุด3จุดก็ได้
เจอละ
เออนั่นแหละแล้วก็ broom อะมึงลองกดดูเพื่อนถ้าเกิดว่ามึงกดมามึงก็จะถืออย่างเงี้ยเฮ้ยเชื่อฝั่งทนมา
กูถือยัง
แทงดิแทงดิ
ไม่
แทงดิแทงดิแทงดิหายไปแล้วโอเคคือว่ามันเองก็จะแบ่งเป็นฟาร์มแบบเป็นช่วงๆเพื่อนมันจะแบ่งการฟาร์มแบบเป็นช่วงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงต้องรีบฟาร์มของหน่อย
ถือยัง
นี่กูได้ของมาแล้ว
เฮ้ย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 ไม่จะแทงฝั่งเราปะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
กูขอ ได้มีดเลยปะกูขอได้มีดเลยได้ปะ อุ้ยอุ้ยเชี่ยกูมีมีดแล้ว ไอ้เชี่ยทำไม
ใช่เราแทงไม่
นี่ไงนี่ไงกูมีมีดแล้วกูฟาร์มมากูได้มีดแล้วมึงดูเด้นี่เห็นไหม
เออ
นี่เห็นไหม
มึงแทงฝั่งเดียวกันได้ปะเนี่ย
ฮะ ได้
มึงแทงฝั่งเดียวกันได้ไหม
ไม่เอา
ไหนเราแทงไปดิ
แม่งรีเลื่อนนานเดี๋ยวใครมาดิเฟรมมึงเดินมากูใครห้าวจัดให้
ถ้ากูมียา
เฮ้ยเจ๊
เอ้ยมึงนอนห้องไหนวะเพื่อน
นี่นอนห้องนี้นอนห้องนี้เลยเข้ามานอนห้องนี้
ปิดประตูให้อยู่เพื่อน
ไอ้น้อง
แทงแทงแทง
ไอ้น้องนี่ไอ้น้องขอร้องอย่าทำเลย จะเอาเหล็ก หรือเอาเอ็น
เฮ้ยไอ้เหี้ยตาบอดละ
จะเอาเหล็กหรือเอาเอ็น เข้าโล
เสียบดิ
<laughs> มึงไปอยู่ตรงนั้นทำไม เอามาม่า
กูรอปิดประตูไง
เอาหมวกพี่ได้ไหมล่ะเอ็งจะเอาเหล็กหรือเอาเอ็นนะสองตัวนี้ นี่โดน ไอ้เจ้าคนเหลือ
ไอ้เหี้ย เอาตัวค้างโดนหลังกูด้วยโดนหลังกูด้วยโดน3-1
โอเคพี่รับเองเป็นแก๊งแล้วเดี๋ยวพี่ปกป้องเองถึงเองจะอยู่ฝั่งทนเนี่ยแต่เองมายอมมอบอย่างเงี้ยโอเคพี่รับเองเป็นพวกเข้าใจ <laughs> เอาเชี่ย เอาเชี่ยโบกูหลุดเอาเชี่ยเอาเชี่ยกูหลุดชิบหายแล้วไอ้เชี่ยดาบกูมีดกูไอ้เชี่ยมึงดูคนอื่นโอ้โหแม่งไอ้เรือนสะอาดเลยกวาดกันเต็มเลยอ่ะขอแบบทีเดียวทีเดียวกูได้มีดเลยปะ ทีเดียวแบบทีเดียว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 แล้วได้มีดเลยอ่ะมีปะวะ
ไม่ทำไมมันขึ้นว่ากูได้ของวะ
ลองดูดิเพื่อน
ไม้บรรทัดก้อนหนึ่ง
ไม่เพื่อนนี่ มึงเองต้องคราฟนี้ก่อนเพื่อนเหล็กนี่ก่อน
ไหนวะนี่เหรอ
เออเนี่ยคราฟเหล็กนี่ครับคราฟเหล็กแล้วคราฟไม้บรรทัดแล้วก็คราฟไอของชิ้นนี้มีดได้เลย
ไม้บรรทัดแล้วก็อะไรนะ
โอ้เชี่ยกูยังคราฟมีดไม่ได้
เอ้ยเนี่ยเป็นตัวซีตัวเนี้ย
เฮ้ยนี่ไงติดแล้วติดแล้วเอาต่อ
เออว่าตอนนี้ใช่
เออใช่เออนี่ไงได้แล้วไอหิน
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยมีมีดนะเอ้ยรอก่อนรอมึงรอก่อนใจเย็นมึงอย่าเพิ่งแทงเพื่อนมึงอย่าเพิ่งแทงเพื่อน
มา
รอกูก่อน
เฮ้ยกูยังไม่แทง กินเหี้ยอะไรแทงเลย
มากินลง เอาเดเอาเดเอาเดเอาแม่งเดเอาแม่งเดแทงเดแทงวิวแทง
กินเหี้ยอะไรกินเหี้ยอะไรกินเหี้ยอะไร
วิวแทงวิวแทง ไอ้เหี้ยแทงสุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิมันเอามึงเฮ้ยมันเอามึงมันเอามึง
เอาพวกเดียวกันมึงละเมอเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอามึงมันเอามึงจริงเฟรมหนีเฟรมหนีก่อนเฟรมหนีก่อนเฟรมหนีก่อนเอาเพื่อนกูเหรอ
เอ้า อะไรอยู่ปะเนี่ย
มึงเอาเพื่อนกูเหรอ
เอ้า
ไอ้สัตว์มึงเอาเพื่อนกูเหรออะไรวะ
กูเกือบตายได้ไอ้เหี้ยนี่เจอกูหักแน่
มึงเอาเพื่อนกูไอ้สัตว์มึงเอาเพื่อนกูเหรอมึงหักกับกูมึงหักกับกูฮะมึงเอาเพื่อนกูไอ้สัตว์เอาเพื่อนกูไอ้สัตว์ฮะ
กูให้กูไม่ฟัง มึงแทงอยู่ปะ
มึงเอาเพื่อนกูไอ้สัตว์มึงเอาเพื่อนกูไอ้สัตว์โดนไม่ดีโดนไม่ดีเฮ้อไอ้เวนมึงเอาเพื่อนกูเหรอจัดแล้วนี่กูจัดเต็ดจ่อให้แล้วนี่ตรงนี้เลยไอ้เชี่ยมันเอามึงสุดจริงเมื่อกี้ไอ้เชี่ยกูยังงงเลยเชี่ยมันไอ้เชี่ยมันกล้าเล่นกับมึงได้ไงวะไอ้เชี่ยวิ่งแทงใหญ่เลยกูเลยต้องไปเอามีดมาเลยอะเมื่อกี้กูเบิกมีดมาอย่างเร็วเลยอะเพื่อไปช่วยเลยอะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไม่ไหวจะเคลียร์ต้องโดนกูแทงสักหน่อย
ไอ้เฟรม
มันอยู่ไหน
มึงขับเกาะดิเพื่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เออกูเอาก่อนว่ามึงอยู่โรงอาหารปะกูไปหา
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่ามันเหมือนว่ามันก็ต้องการชาร์ปอยู่หนึ่งอันนะ
จัดไป
นี่ไงกูมีเกาะแล้วเพื่อนกูมีเกาะแล้ว
นี่มึงมานี่ก่อนไอ้เหี้ยสุกุนะมันลำอยู่บ้านเราเนี่ย
อุ้ยสัตว์มึงลำเหรอมึงลำเหรอมึงปีนเกลียวเหรอมึงปีนเกลียวเหรอมึงปีนเกลียวเหรอฮะมึงปีนเกลียวเหรอฮะ
เรื่องใคร
มึงปีนเกลียวเหรอฮะ มึงปีนเกลียวเหรอฮะกูตามสุด กูตามสุดกูพูดแค่นั้นว่ากูตามสุดกูแค่นั้นนะมึง
ทำไมเพื่อนกูจะ
ถึงมึงมาฝั่งทนกูตามสุดไอสัตว์กูบอกอยู่มึงกับกูอ่ะ มึงก็วิ่งไปให้สุดแมปมึงวิ่งไปให้สุดแมปไอสัตว์ มึงวิ่งไปให้สุดแมปไอสัตว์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 มึงวิ่งไปให้สุดแมปเหี้ยมาดิอยู่ฝั่งทนกูก็ตาม
ลอง กูแซวเลย
ไอ้เหี้ยคนเหลือเลย ไอ้เหี้ยติดไอ้นี่ก่อนนี่เพื่อนชาร์ปนี่ก่อนนี่มึงคาร์ปอันนี้ให้ได้ก่อน
เนี่ย
นี่เออเนี่ย นี่แหละชาร์ปก่อน
เป็นไงนะ
เป็นไงติดไหม
ไม่ได้วะกูขาดเทปไม่ติดไม่ติดขาดเทป
อ่ะ ถ้าเกิดขาดเทปนี่เลยเพื่อน นี่เทปอยู่นี่เนี่ยเห็นปะเออเนี่ยเทปคาบเลยเพื่อน
อ๋อเฮ้ยได้ต้องขับกี่รอบมันนะ
มึงคาบเทปมาเลยเยอะๆเลยเพื่อน เทปใช้เยอะเลยไป
เฮ้ยมึงเปิดเลยเหรอได้ดีได้ดีได้ลำเลยเพื่อนมา
กูบุกห้องเลยอ่ะ
ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่เฮ้ยมึงบุกหลังมันเลยเหรอ
กูบุกเลยกูบุกเลยของเตยเว้ยของเตยเว้ย
แม่เดือดเดือดเดือด
ของเตยเว้ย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 
โอ้โหโอ้โห
ของเตยเว้ย
มาดิวะหนึ่งโซไปซานหนึ่งโซ
ของเตยเว้ยของเตยเว้ยออกอาละวาดเว้ย
โจรเว้ยเฮีย
จากเป้าพวกกูกลับมาแล้วพวกกูกลับมาแล้วของเตยกลับมาแล้วรู้จักเป้า รู้จักว่าของเตยกลับมาแล้วโดนกดขี่อย่างเดียวอ่ะมึงเข้าใจเปล่ามีแต่ฝั่งมึงกลับไปหาฝั่งกูฝั่งกูมาหาฝั่งมึงมั่งเด้ใช่ปะ กูมาหาฝั่งมึงมั่งเด้
ไอ้เฮีย
มาหาฝั่งมึงมั่งเด้เชี่ยกูลาหมด หมกเหรอคนชอบหมกเนี่ยมันชอบฟาร์มคนหมกเนี่ยมันชอบฟาร์มอยู่ใช่ไหม
กูลาฟังตัวเองอยู่นะ
คนหมกเนี่ยมันชอบฟาร์ม คนที่มันหมกเนี่ยมันชอบฟาร์ม คนที่มันหมกมันชอบฟาร์ม กูเอาไม่ตำหน้าอยู่แล้วไปฟาร์มกันมาใหม่นะ เฮ้ยไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่าตอน8 โมงเงี้ยแล้วเรามาบุกอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยคือฝั่งทนแม่งไม่ได้ฟาร์มเลยนะเชี่ย นับยอด
เฮ้ยมากลับมาห้องด่วนเลย
เฮ้ยใช่เหรอมีเหรอ
ไอ้เหี้ยมาด่วนเลย
เชี่ยมี
มีนอนสบายห้องเราเลยเนี่ยเหี้ยมา
เฮ้ยฝั่งทนมานอนฝั่งของเตยได้ไงเฮ้ย เดี๋ยวกูเซ็ตหยอสูดพอหน่อยสูดพอซีหมอหน่อยเว้ย กูตาม
เหี้ยโดน
เสียบเอา
นอนสบายไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงคิดว่าเป็นมึงคิดว่ามีเกาะมึงคิดว่ามีเกาะคนเดียวมึงคิดว่ามึงมีเกาะคนเดียวเหรอมึงคิดว่ามึงมีเกาะคนเดียวเหรอฮะเกาะมึงหลุดแล้วสัตว์เกาะมึงหลุดแล้วสัตว์เกาะมึงหลุดแล้วหนีมึงตามมึงเล่นอะกูอะกูตามสุดไอ้สัตว์มึงเล่นกูตามสุดมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วไอ้หนูฝั่งคนไม่ช่วยมึงหรอกไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ฝั่งคนมึงไม่ช่วยมึงหรอก
เออแล้วไม่ช่วยจริงนะไอ้เหี้ยวิ่งผ่านไปเลยมึงดิ
ไอ้สัตว์ มึงก็วิ่งไปให้สุดแมป มึงก็วิ่งไปให้สุดแมปเพราะกูเอามึงสุด กูเอามึงสุดไอ้สัตว์กูเอามึงสุดไอ้สัตว์เอากูเหรอกูพ่อบ้านของเตยเฮีย
เอาตัว ไอ้นี่ไอ้นั่นเหี้ยข้างหน้ามึงอะเทนดี้ข้างหน้ามึงอะ
ไม่เอา เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยกูเอาแค่คนที่มาหือกูเมื่อกี้ไอ้เชี่ยแม่งมาใส่กูเมื่อกี้กูเอาด้วยเลย